ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลา กรมประชาสัมพันธ์ อีกสักครู่พบกับรายการกระทรวงเกษตรสรรหามาเล่า อีกสักครู่มาพบกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังรายการทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 101 เมกะเฮิรตซ์และผู้ชมผ่านทาง Facebook Live สวท.ปัตตานีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ วันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 21 มีนาคม 2565 ช่วงเวลา 8:30 น.ถึง 9 น.พบกับพวกเรานะคะ รายการกระทรวงเกษตรสรรหามาเล่าจากการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีนะคะเรามีเรื่องราวดีๆสาระดีๆแล้วก็ข้อมูลด้านการเกษตรและสหกรณ์ที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรนะคะแล้วก็ประชาชนทั่วไป ทั้งนี้ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่ระบาดอยู่ณขณะนี้นะคะเราได้จัดรายการภายใต้มาตรการควบคุมโรคระบาดตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัดนะคะ สำหรับวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวนะคะ ทำความรู้จักผู้ร่วมดำเนินรายการด้วยนะคะเริ่มจากดิฉันนะคะกันนิกาจันทองแท้หัวหน้ากลุ่มสารสนเทศการเกษตรจากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดค่ะทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการนะคะแล้วก็ผู้ร่วมรายการในวันนี้ก็คือคุณชวลิตมหามะหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานจากโครงการชลประทานปัตตานีนะคะหรือว่าพี่บานนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับอันนี้นะคะเราก็จะมีเนื้อหาดีๆที่เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของทางในส่วนของกรมชลประทานนะคะในเรื่องของสถานการณ์น้ำทั้งน้ำท่วมน้ำแล้งหรือกระทั่งการบริหารจัดการน้ำในส่วนของจังหวัดปัตตานีเป็นแบบไหนนะคะ
ครับ ได้เลยครับ
เราก็จะได้รับฟังจากพี่บานนะคะสำหรับส่วนแรกหรือว่าในช่วงแรกเนี่ยก็อยากจะให้พี่บานได้คุยในส่วนของบทบาทหน้าที่ของโครงการชลประทานนะคะหรือว่ากรมชลประทานเรามีหน้าที่อะไรในจังหวัดปัตตานีนะคะเรียนเชิญพี่บานค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับก็ เช้าวันนี้นะครับโครงการชลประทานปัตตานีนะครับโดย นายพรเทพบุญยผลึกนะครับผู้อำนวยการโครงการชลประทานปัตตานีนะครับได้มอบหมายให้ผมเนี่ยมาร่วมออกรายการเพื่อมาประชาสัมพันธ์นะครับบทบาทหน้าที่ของโครงการชลประทานปัตตานีสถานการณ์น้ำท่วม สถานการณ์อุทกภัยในช่วงที่ผ่านมาว่าเราบริหารกันยังไงประมาณแล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์เตรียมรับนะครับ สถานการณ์ภัยแล้งนะครับ แล้วก็งานประชาสัมพันธ์อื่นๆนะครับว่าของเราว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับก็ กรมชลประทานเนี่ยครับก็อยู่คู่กับประเทศไทยมาก็ 120 ปีแล้วนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เป็นกรมคลองนะครับ เมื่อ รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ก็ได้เริ่มก่อตั้งกรมคลองเมื่อวันที่ 13 มิถุนา 2445 นะครับ อธิบดี คนแรกก็คือนายเยโฮมันวันเดอร์ไฮเดนะครับ ซึ่งเป็นเจ้ากรม คนแรกนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ได้ มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อสมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ ได้เปลี่ยนจากกรมคลองเป็นกรมทดน้ำนะครับ เมื่อวันที่ 30 กันยา 2457 นะครับ ซึ่งในช่วงสมัยรัชกาลที่ 6 ก็ได้มีงานก่อสร้างโครงการชลประทานนะครับ ไปทั่วทุก ภาคของประเทศไทยนะครับ ทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ซึ่งช่วงนั้นก็คือเป็นการจัดหาน้ำเพื่อการเกษตรอุปโภคบริโภคนะครับ ก็ขยายไปอย่างกว้างขวางนะครับ รองรับการขยายตัวทางการผลิตและก็ความต้องการภายในประเทศไทยเรานะครับ จนในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งนะครับ ด้วย พระบรมราชวินิจฉัยคำว่าทดน้ำเนี่ยมีเพียง การปิดกั้นลำน้ำซึ่งเป็นแผนกหนึ่งของการส่งน้ำ ส่วนงานกรมทดน้ำที่ปฏิบัติอยู่ได้อยู่จริงนะครับ ก็มีการทดน้ำขุดคลองส่งน้ำตามลำคลองนะครับ มีการใช้เครื่องสูบน้ำต่างๆนะครับ จึงได้เปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับ จาก กรมทดน้ำเป็นกรมชลประทานนะครับ เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2470 โดยมีพระยาชลมารคพิจารณ์นะครับ เป็นอธิบดีกรมชลประทาน คนแรกนะครับ ปัจจุบันก็คือนายประพิษจันมานะครับ เป็นอธิบดีกรมชลประทานคนปัจจุบันนะครับ ด้วย พอถึงตรงนี้ครับด้วย 120 ปีของกรมที่เราทำมาเนี่ยก็เลยจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึง
ประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ
นะครับ ว่า ปีนี้นะครับครบรอบ 120 ปีกรมชลประทานนะครับ ก็ทางกรมก็จะมีการจัดนิทรรศการวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทานทั้งในรูปแบบออนไลน์ และก็ on ground ที่ส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาค ในงาน 120 ปีชลประทาน 6 รัชกาลงานของแผ่นดินนะครับ ก็ในส่วนของจังหวัดปัตตานีเราก็จะจัดที่ โครงการส่งน้ำและรักษาปัตตานีในช่วงวันที่ 13 ถึง 15 มิถุนายนนี้นะครับ ปี 65 อันนี้ก็อีก
ค่ะ
หลายเดือนนะครับ อีก 3-4 เดือนนะครับ
ค่ะ
ก็ยังไงก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เข้าไปที่นั้นได้ก็จะมีทั้ง นิทรรศการนวัตกรรมการเสวนา เดี๋ยวยังไงก็ใกล้ๆเดี๋ยวผมจะอาจจะรบกวนทางนี้ช่วยประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ